เออสบายดีพี่น้องสบายดีเอ็กซ์ซีสุขสุขคนนั่ง้ะจะสกินเองบ่เอจ้อยคราวนี้จะสกินเองบแล้าคงเกิดกับเนี้ยเป็นคนจะกินหมอ มึงนี่เลยกินแกงไม่พอเนาะหาซาบจากอยบ่มาจ้าชเออเอาเลยดูอันนั้นเดีอยวพนกลับไปบ้านเพื่นเพื่อนได้ออกมาจากอันไหนต้งถ่ายเดี๋เพิ่นหิดมาเพิ่นมาเดี๋ยวตอนนี้เพิ่นมาเดี๋ยว A dùm kha mang áp khăn mặt một tua khăn một tua cái gì mặt quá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  30 quá 30 quá mặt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  mũ, mặt quá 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 này, quá mặt เอ iram, いい banks, รุนกสิมารุ่นเวในนกระเขาะเขาอันนั้นด okay. ินุ่งค้ายเอ็นบัลมาม ก็ได้ไยดีเด้อมีต้องไปกินปลากรมุกินปลาเ็มนม่มนกระซังกมากันให้มันพูเาาเมน่เลยามคเขาก้เหพอเกเป็กระิวขาวจนสั้นนากินได้ปีนี้ครับกะบ้านสิไปสื่อไยมาเยรโนึงเอาเครื่งโต๊เลยซาสก้จาซอมช้ำดอก

กีกว่ากันกดีกว่าอย่างนั้นันนี้ก็เหงาก็ไม่รู้่ากันอะไรงงกวนี้แจตหารเ่อยมันหักเจเย็นเลยอ่าอะไรตอนนนทนายบุตรฉันี่ยเจ๊เจ๊เขาไว้เ่นบเสืฉันอโอ๊ยท่นา่อพ่อขายได้ีป็นปูไงปู เดิดปุ้งซิ่งวเาจะงงอ่ะคุณม่นี่แฉะะทั้งปัะดอเนาะค่อเล่านแล้มีะม้งใช่ป่ะอืม่ดีนเดี๋ยวเดือดคนอีกอ่ส่วนเดืนด้วยเนี่ยไม่เห็นหรอกเลยจะรับกินเนาะถ้าถึงหัวเหืดอยาไปหาเดดออืมอยาก่าเดียว่า ก็แบน้อก่อนบาทคือรจะคือเราเอยืมาจกไเอามากเป็นตัวประกันของแดเรามาอาจที่เป็ดอาเห็นไมอยากน้ตป่นก็ยมันว่าทนทีมเขาไปบ้านหน่อย็ไปมีนานมาสวนม

คอยเป็นคำเรื่องคลิปเชบอตเป็นนะครับคขอครับผมีแมวคบมีเต่าแล้วก็จะวัวอยางเดิมนะผมก็มีนะชว่าทำงานไปอืมรเรื่องค้าของมีข้าของเขาเองมีแดดสบายเชฟบออธิบายบพี้วยเจอกันนะบ๊อบมาทากค้าของอวดด้วยนะ

เาไปเดียวไปยังแล้วค้ายตัเดียวนะถ้าเองว่าจะละท่ายโอ้โเกเขานักเยอะแกลเขาสบายมากเกลเอ่เขาเกลเป็นคนน้ำเกลเถอะอ้าวอาทิตย์จอเขาองเจอเขาเขามากเลยก็แี่หน้าที่การงานอื่นนะบ่ห้ากระถางดูจะไรบ้านทราแต่บ้านรอยวุ้ยบอยีโนตอนนี้เขาชิวหวาน้องเลยบ้านทรายอย่าเขาเชยออยาคนนั้นพยายามา เจใหญ่ด้งยเจใได้ท่านเอาสุดท้ายหายขันหาดเขาอระาเรียนโมกินอยู่ดีสารได้แล้บหยดในลูกค่ะโหกหหนี่เราแทบจะนี่เตอจุกจัหรือวไม่ิเจอกี่วังต่างนะทก่โกินโดนกูเห็นละ

ซาสก้เห็ุเสร็จมอฟี่เก็ดเกอไป้งบาลโอเอามไม่าแบบนุ่มเลยอยเ้ยี่ราไ่มีด้านัากดีนอก้อยบ่สื้อบ่อยรุนสิมานะเออเนี่ย่ะเดจอยโอ้แต่ของฝากนนี่เออกวน เน่ยพี่แจ๊กแจงขขงขอของกินถานี่เว้ยนีไปลูไปดูเขาว่าจะสว้มากไกวมาเนี่ยะกนขึ้นมาเนี่ยไมกวนข้นอมนก่มีอไเลแล้วได้งเป็นไหมเนาะจ้ามือมือเนาะ ยว่แต่ว่าบีสบายดีด้อ่ายมก็ลยคือก็คยอะไรตรงข้อมีอะไอก็สิออกไปเลยไงออกไปแต่ท่านจะถ่าซ้ำซ้มมุ่โหินโอยข้ามาสิออกมาจากคุณนะมันเปนมันสิหอยไปอะบ่ปีโดติดโดติดปะกิกมันได้หรอป่าไก่ึงที่สุดก็ไม่แต่แค่ส้ำมุ่กลัวนะฮนี่ซส้ำหมู่องาเลยซ้ำซ้ำมู่สบ่กินแต่กระด้างไม่จังมั้งเียนยังกิน เอาแต่จะไปใช้ให้ไม่มีเลยไ่เปนเหมือนสีเห็นได้ว่าน้เอานมานเป็นก่ะนเอ เกเนีกนีมาิ่งๆนะฮะไปไปปจิบปอนีอยากาปนีเอ้ยเดมคตรนาตะกี้เอ็นได้สคนบาได้ยังม่อยากมืออ่ะเอ้ยฝุ่นได้เนาะเปิดไ

มันเห็นแต่ไรเด้อจะใ่เออตาตเ้อใชไมนตาโตกัน เินจะมกเด่นจมมกเนจมหมแม่เดนะมกแข็งจะหกแข็งเ่แม่มึงแม่ปุะจะยากแหข็น่อไมมันข็งัเนาะไม่ได้เดินไม่ได้จนมือค่อยสั้นหิวเหรอหรือมโหหิวทั้งสองตามกันได้แล้วก็บอมี

Dạ, nó mạnh จากสวน nung ไทเด้อนี่พี่น้องจ๊ะจก้อยจกก็เอาไว้บ่เด้อ อุ้ยหมอนนั่กินก็แบบตอนนี้เดเดกเลดเกขอดขวกินนะขวตยินแค่เสิรก็ให้กินข่าทั้งขอบใจด้วขอบใจด้วยมาอีด้่าเยต้มสหมอต็มหมอนเต็มหนอ เอาที day, no, no. <No>? Um. ่จึงอะไรจะเจาะสองอันน้องหมอสองอันพอดีแจงมืเอื่นสาวตอนพี่ตอนพี่คนเนี้ยเ่อดไปซ้ายเราคือจอยพวกท่านเปิดด่านแบบดอกบังคลองบงดอกบังคลองเพื่อจะได้เนาะ เมื่อวานอ่ะมนไปกินชาบูมันเสร็จใ่ป่ห้า่กินข้าวมันก็ัม่นอวนรนัี้บตอนเนไปรับอันนี้เพิ่นมันอู้อันนี้ชาสกอยปกตินักวาทนวนหงมเป็นตัวนกี่คุ้มเลยแต่าคุ้มกับจ่อยอีกแล้วเนี่ย

มาเด <m akes> ียจอยขึ้นขึ้นแล้วกขึ้นขึ้นอย่าิมกเลยมือมือมือมื่าตลาดอะไรหด็หามาตลาดอะ้แดกหาชิเจแต่วันนี้ยากกซิปเลยอวันนี้ควมีพุกเตนการันดิตอนเมื่อวานน้จอยพอดีเลยเออมาเมื่อวานหาชิบสี่หาชิห้าจอยพอดีพุขึ้นแป๊บเดียวนะไม่กินก็อ้วนเันตั้งแจกคอยคอยถ้าพุ่จะได้หโลกือนทีบ้านปัเอา

เกงมากมนะมากระทินน่ะดอกกระทินน่ะยอดกระทินมาอีกเรื่องซาสก้อยมาอยู่เวลาบ้านตอนเช้าแตวก็มาอยู่หอดคําก็จังกับนะมันบากให้ไปไหนป้าพี ตะกี้จะึ้ว่างไงอันใดใช่ไหมเจ้าเื่อค่อยสีเขาไไบ้างไมเลือกานเด้ามาสีเขาไปไหนบ้างไปหาเวลาบ้างซื่อามาเวลามา่อหบ้างว่างงานมีวางเปิดแพบ่ารไอรุ่นจเ้าไ้บ่แล้ไปหายแตว่าเมื่อนะเออ ซ้าเป็นกมหัอะไร้างเนเไ้ดอกี่เป็นมันชาอึ่ยุดพอดทุกข่ยแล้วก็มาห้เป็นคืออะไรเด้อสุขาคืออะกินบ้างอืมยถ้ามาสะไปเย็นชวนูอเยนน่อยที่ใช้กอยเท่าไหร่ต้องไปวันอาทิตย์

ไปบ้านนี่ไปบ่าเพิ่นกินเก่ินนะตาเพิ่นกันเดิมดีขึ้นเลพี่เนาะวอกยีพาเพิ่นไปหาหมอเจ้าวันที่เท่าไรวันที่ยี่สิบเจ็ดไปใหม่พี่น้องวันที่ยี่สิบเจ็ดไปใหม่แล้วก็ไปให้เพิ่นเบิ่งให้ดีกว่าเก่าเนาะมันก็ดีขึ้นนะไปให้หมอเพิ่นเบิ่งอีกแต่่็พอดีวันที่ยี่สิบเจ็ดนะ อยู่บาทห้าวหันเพื่อนให้เป็นมือซักยาซักวัคซีนแต่ว่าอยูะะย่ฟังไทยเพื่อนสิซักให้ได้บอกเนาะวัคซีนเล็กหน่อยเพราะว่ามือเพื่อนไปพอดีตรงกันกับมือเพื่อนซักยาวัคซีนอยู่ฟังแล้วเนาะเจะเพื่อนสิซักให้ได้บ่กเอากระถาเบิ่งอีกเทื่องหนึ่งนาะพี่น้องสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ไม่ไงเพิ่งผูกแขนเอาแล้วผูกแขนเอาแล้วบ่อโสบ่อหายเด้อพี่น้องยากแต่นุ่มกับไม่ว่าเพิ่นขี่เพิ่นกะหายเพิ่นมุ่นมัดเพิ่งในส่เบอร์เอ็นนะบางในเบอร์เอลนะบางในเต้นเพิ่งใส่เบอร์เอลได้เร้อในเบอร์เอสอาจจะได้ได้ตัวเบอร์เอ็มได้หน่อยรุ่งเบอร์เบอร์เลก็ได้หน่อยรุ่งเอลได้หน่อยรุ่ง เอกเอก็ได um, well, anyway, ้นะไอ้ลูกเนาะพี่น้องได้น้อยลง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 นะโอ้ค่ะไผเคเห็นบ่แทนแทนตอดเพิ่นสิรับไพี่น้องเห็นบ่ตาที่เบือมันบ่ทันดี100%กสิับก่อนันตจังซี่กคืนก็ให้แต่ตอนขีกับตอนยาบ่เท่านั้นเด้อพี่น้องเฮาก็เปลี่ยนเพ่ให้เิ เต็มเต็มนะเพื่อนเพื่อนเต็มแนะนอนตรงนู้นบายบางบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าบอาบ้งแหนวกระคือจะเปเปะตาเนาะอยากเปล่เ hmm. ง yeah. yeah, okay, ินสุดาแต่ก็กินนมบ๊อบปี้เอาให้กินเมื่อกา้กินนมแล้วเปนดับกินนมแล้วเป็นดับเพิ่นเหมือนว่าเพิ่นบ่อยอยากอัานข้าวกระทะนะเพิ่นอยากเป็นขี้หมกนักอยางเพิ่นเป็นเขี้หมก เพราะว่าเอาไปวันหน้าปลาพุ่งวันเขาดุดกายนออกจากมันก็ห่อนหอน,หอนแล้วันก็ปรับอากาศประทันเพราะว่าเล็กหน่อยหอนแล้วก็เอาเขายินนะบ่คือผู้ใหญ่ฮะเล็กหน่อยแต่ว่ายวันัดหน้าปลาพุ่งกเยนเขาไปานะพี่น้องขั้นขั้นอันนี้ยังวะขั้นมาอากาศสะม่ำเสมอห่อนก็ห่อนสม่ำเสมอไปเลย ก็บอกเป็นยังอันนี้ซื้อหอซื้อเจนก็ได้อยากเป็นวัดตอนนี้ก็ดีขึ้นนะเปะ็นศิลัตบุบตุบคาเพื่นกันหอหน่อยตอนซื้อมทาทำนิดประดูดพอดีเบะดูดน้อยหนึ่งกรดูดเพิ่นบวกขออนเรียกเป็นดูดเต,ต่าหนุ่มเจอกันใหม่เหปหนาไปหนองบ๊ายบาย